เบิบงคิงโอ๊แม่คิงคอนหฮงอยู่โอ้สำนีล่ะเบิ้งเบิ้งโคนทำโอ๊กเองอะดินี่อ้าวปลาเบิ้งมันทำยู่ไหนเสียงอันนี้อ้าอามันจะมันตามสุกมึงอ้ามันจะตั้ม Bung Ach cũng bung hoi A mẹ, thằng lùm nim tăm điện lợi đen bung a ờ, ny nhưng ny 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 này ny à, ừ, này ny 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 เออยิงเจ๊กีดีเจ๊ฉิ่งเอายิงแม่มันตำหินศพบนทางลุ่มนี่นะมันดึงบูได้นี่นะสั้นได้จําพันสมบัติเจ้าจ้ะเด็กทำยาน